สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับแนวทาง ตำลาวครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับผมครับมีถึงชุดสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC แล้วก็ ปล่อยต่องวด3สำนักเช่นเคยครับพี่น้องเพราะว่า3สำนักนี้ ก็มาเชียร์กะให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งต่องวดเลยครับผมบ่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผมพี่น้องที่สามารถที่จะ เอาไป ประกบถาก็ได้ครับพี่น้องเนาะเอาไปประกบล่อแล้วกับ เอามาเบิ่งเทียบเด่นเทียบชน กับเลขรวมเซียนมืออื่นครับผมบ่ว่าจะเป็นเซียนใดแน่ครับพี่น้องเนาะหมดวังหันกับอาจารย์ประสิทธิ์ครับผม แตก เต็มเต็ม 40ครับผมหลักหน่วยล่าง ให้0ครับผมถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะอาจารย์ประสิทธิ์ซึ่งกะสืบเนื่องมาตั้งแต่ งวดก้อนนั้นเพิ่นกะ ให้94ครับผมเต็มเต็มคือกัน ครับอาจารย์ประสิทธิ์แล้วก็อีกหลายๆท่านครับพี่น้องก็ติดไว้ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเลขเด่นครับผมเลขเด่น ครับพี่น้องที่ก็คงจะเห็นผลงานแต่ละเซียนแต่ละสำนักที่ผ่านมาครับแต่ละงวดครับพี่น้อง ทั้งใหม่ทั้งเก่าครับผม ปูพิษณุโลกเพิ่นมาใหม่ครับผมกับแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะ30ครับออก40แล้วก็อีก แม่ พี่สาวเยอรมันครับผมเพิ่นให้081ออก091ครับผมแต้มเดียว ครับ เอาคลิปนี้ครับผมปล่อยต่องวด ว่างหันรู้สึกว่าพอลาดเผากับ เด่นเดินดีจะประกบคู่กันเด้อครับผม91ครับพี่น้องเนาะ ครับส่วน เก่ามาเชียร์กับถือว่ามาอยู่ครับผมแต่ว่าแยกกันไปครับพี่น้อง ครับคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้อง3สำนักปล่อยต่องวดแล้วก็ คลิปสรุปเป็นข้อมูลครับผมให้พี่น้อง FC ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 21 พฤษภาคม 68ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำเล่าในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม หนึ่งเดียวที่ชัดเจนเลยครับผมใน งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ตำลาวออก09140
เอาอาจารย์เข้าตรงตัวนี้
เข้าตรงและเน้นพร้อม
โอ้
โหลดลักหน่วยลางพร้อม
เพิ่น
สุดยอด
นับเงินอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นถือกหลายคักค่ะ
เนี่ย
เพิ่นเคยถือเป็นแสนพร้อมเดิเฒ่า
นี่แหละครับพี่น้องเนาะก็ตีเป็นไวเด้อครับผม40ตรงๆ
ค่ะ เข้าเรื่อยอาจารย์เนาะ
ครับ อาจารย์จิตวิทยาศักดิ์ครับผม
เข้าอีกแล้ว
ให้ล่างขึ้นบน
<laughs>
ครับให้บนลงล่างครับผม4ลงล่าง
อืม
91บน อาจารย์จิตวิทยาศักดิ์อาจารย์ประสิทธิ์ อาจารย์สุเมธนี่ครับผมเด่นไม่พลาดครับ
เอาน้ำเสียว่าเอาใส่อาจารย์กระทุงเบียนเขาอีหลี
4004แล้วเขาเลย
อืม
นี่ครับผมอาจารย์กระทุ่มแบนกับเข้าศูนย์
เจ้าเพิ่นว่าอั่น งูเขาเฮียนน้ำเสีย ถามแม่น้ำเสียอายุเท่าไหร่ น้ำเสีย41แล้วนะคะท่านผู้ชมบ่แม่น
อ๋อ
40ค่ะ
แต้มหนึ่ง ที่ประกายเข้าลูดหลักหน่วย1ครับผมเลขออก 91เพิ่นให้81 แต้มเดียว
อืม น่าเสียดายเนาะ
ครับ ก็ สำหรับพี่ประกายรอกันเด้อครับพี่น้องเลขล่างของเพิ่น
แม่นอยู่ FC ถาเลขแต้ม
ให้เพิ่น วิเคราะห์คักก่อนครับผม
ไทยค่ะ
พ่อกระนวลเข้าเด่น9บนครับผมอาจารย์คนโคราช
อืม
ให้ซีครับผมเข่าซี ครับ
เขางวดนี้หลุด งวดหน้า
เมียน
อาจารย์โคราชเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ จังใดใน3 มือนี่ต้องเข่าแล้วครับผม
งวดนี้หลุด อืม
คุ้มพี่น้อง
คุ้ม
แต่ว่าก็จะทีมอาจารย์ประสิทธิ์ด้วยครับผมอาจารย์โคราช
อย่าเสียหลาย
อย่าเสียหลาย
อีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะอย่าเสียหลาย
ครับ
ระวังพี่ประไก จอบเข้าสามตัวอีกเด้อ
เมียน
แต่ว่ากระโดนโดนที่พี่ประไกอันสิเข้าสามตัวก็งึดแต่ FC เพิ่นตามเพิ่นถูกนำเหมือนแม่ที่ว่า เข้าสามตัวเลยเห็นไหม
ครับ
แต่เฮาก็ถูกนำพี่ประไก
เมียน
ค่ะ กับแฟนคลับเก่าเพิ่นเนาะหลายพี่ประไก
เด่นเดินดีเข้าที่1ครับผมพ่อลาดพร้าวเข้าที่9 9มาเชียร์เข้าที่4
อืม
เข้า1เก่าอยู่ แต่ว่ามี0อยู่นี่
อืม เด่นเบิ่งแน่เฒ่าส้นสามบ่มาเลย
ส่วน3บ่มา
อืม
ส่วน3ไม่มา ป้าดาครับผมเลขวิน งวดนี้หลุดครับผมเข้าแต่0พี่สาวเยอรมันแม่น้ำเชียน3ตัวไหม081 โอ้แต้มเดียว
อืม
กับปูที่ว่าเพิ่นมาใหม่ ให้30หรือ03เนี่ย30ออก40
คนละแต้มตัวนี้เฒ่ามาใหม่
เนี่ย เอาตามอีกครับผมแต้มเดียว อันนี้ปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องปล่อยต่องวด3สำนักเช่นเคย เบิ่งเป็นข้อมูลไปครับผม จังไหนในนี่ก็ต้องประกบยังหน่อยกับบ่บนกับล่างแล้วครับพี่น้องเก็บเป็นข้อมูลไว้
อืม
พ่อลาดพร้าวสูตรที่1ได้2กับ3สูตรที่2ได้7กับ0เด่นเดินดี9มาเชียร์ได้5 6 7เด่นเดินดีได้1 2 3ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
บางหัน พอลาดพร้าวกับเด่นเดินดีไปหากัน
อืม
คือ91 นี่นะครับ 7บางหันบ่มาอาจจะมางวดนี้ก็ได้ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะชุดสรุปแล้วก็ อีกเป็นชุดที่ว่าปล่อยต่องวดครับ ก็ลองเบิ่งได้ครับพี่น้องถ้าเป็นข้องเก่าก็คือพอลาดพร้าวไปประกบกับเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้ก็ กลางให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งทั้ง ของใหม่ของเก่าเทียบให้พี่น้อง FC เบิ่งครับผมครับ แล้วก็เส้นใดเพิ่นมาก่อนได้ครับผมเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะทยอยลงให้พี่น้อง FC ครับมื้ออื่นกับจังใดก็เกาะติดไว้เด้อครับพี่น้องอย่าเผลอครับผม ครับเกาะติดไว้ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเพราะว่าจะเป็น2ตัว3ตัวครับผมครับ สำหรับเลขอาจารย์ที่เพิ่นมาใหม่ครับพี่น้องก็ อย่าเผลอครับผมบ่ว่าจะเป็นปู่พิษณุโลกจังซี่ครับพี่น้องเนาะหรือว่า พี่สาวเยอรมันครับนี่แหละครับเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับ ตำลาว สองทุ่มครึ่ง 21 พฤษภาคม 68สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พ่อลาดพร้าวสูตรที่1ได้2กับ3สูตรที่2ได้7กับ0เด่นเดินดี9มาเชียร์ได้5 6 7เด่นเดินดีได้1 2 3ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
มองหัน พอลาดพร้าวกับเด่นเดินดีไปหากัน คือ91